เคยเจอแบบนี้กันไหมครับ เวลาที่บ้านใช้ไปซื้อของ บอกให้ไปซื้อแฟ้บหน่อย แต่เราดันหยิบยี่ห้ออื่นกลับมา ซึ่งก็ไม่มีใครว่าอะไรนะ เพราะทุกคนเข้าใจตรงกันว่าแฟ้บก็คือผงซักฟอกนั่นแหละ เรื่องที่ชื่อแบรนด์กลายมาเป็นคำเรียกแทนของใช้ทั้งอย่างนี้ มันเกิดขึ้นได้ยังไง วันนี้ Time Machine จะมาเล่าให้ฟังครับ ถ้าเราย้อนกลับไปดูยุคก่อนนู้นเลยนะ การซักผ้าถือเป็นเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งเลยครับ เพราะมันยังไม่มีผงซักฟอกสะดวกสะดวกแบบทุกวันนี้ คนสมัยก่อนต้องเอาลูกมะคำดีควายมานั่งทุบๆให้มีฟอง หรือใช้น้ำขี้เถ้า โดยการนำขี้เถ้ามาแช่น้ำทิ้งไว้ให้ตกตะกอนแล้วนำน้ำใสส่วนบน ซึ่งมีฤทธิ์เป็นด่างมาใช้ทำความสะอาด หรือไม่ก็ใช้สบู่ก้อนมาขยี้กับผ้า ซึ่งใช้ทั้งแรงทั้งเวลา จนกระทั่งของที่มาเปลี่ยนทุกอย่างได้เข้ามาในไทย นั่นก็คือผงซักฟอกที่ชื่อว่า Fab ที่มาจากคำว่า faster and better ที่แปลว่าเร็วกว่าและดีกว่า จากบริษัท Colgate Palmolive การเข้ามาของแฟบเปลี่ยนการซักผ้าของคนไทยไปเลย จากที่เคยลำบากก็กลายเป็นเรื่องง่าย แค่ตักผงมาละลายน้ำก็ใช้ได้แล้ว เรื่องพลังซักไม่ต้องพูดถึงเลย มันสะอาดกว่าเดิมเยอะมาก แต่แค่ของดีอย่างเดียวอาจจะยังไม่พอ ที่ทำให้แฟบเข้าไปอยู่ในใจคนได้จริง ๆ คือการตลาดที่เก่งมากๆ แฟบเป็นเจ้าแรก ๆ เลย ที่ลงโฆษณาในทีวีกับวิทยุ ทีนี้พอพูดถึงเรื่องผงซักฟอกในไทย หลายคนรวมถึงผมเองก็เคยเข้าใจว่าแฟบคือเจ้าแรกที่เข้ามาบุกเบิกตลาด แต่ความจริงแล้วมันมีเรื่องราวที่ซับซ้อนและน่าสนใจกว่านั้นอีกครับ เพราะผู้บุกเบิกตัวจริง กลับไม่ใช่แฟบ แบรนด์ผงซักฟอกแบรนด์แรกของไทย จริง ๆ แล้วเป็นแบรนด์ท้องถิ่น ที่มีชื่อว่าพันอนอน ซึ่งผลิตขึ้นมาตั้งแต่ประมาณปี 2475 เลยครับ แต่ว่าพันอนอนก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่ เพราะมีข้อจำกัดที่สำคัญมากๆ คือเวลาจะใช้เนี่ยต้องเอาไปละลายในน้ำร้อนก่อน แถมการขายก็ไม่ได้ทั่วถึง ส่วนใหญ่จะพ่วงไปกับรถขายยาเร่ ช่องว่างทางการตลาดตรงนี้แหละครับ ที่เปิดโอกาสให้แฟบเข้ามา แฟบเข้ามาในไทยประมาณปี 2495 และเหตุผลที่มันประสบความสำเร็จแบบถล่มทลาย ไม่ได้มีแค่เรื่องความสะดวกที่ไม่ต้องใช้น้ำร้อนเท่านั้น แต่มาจากกลยุทธ์การตลาดที่เข้าใจคนในยุคนั้นอย่างลึกซึ้ง เรามีหลักฐานเรื่องนี้จากโฆษณาเก่าชิ้นหนึ่งเลยครับ เป็นโฆษณาในนิตยสารสตรีสาร ฉบับเดือนมิถุนายนปี 2500 ข้อความในนั้นเขียนไว้ว่า แฟบผงมหัศจรรย์แบบใหม่จากอเมริกา ให้ฟองมากรวดเร็วในน้ำทุกชนิด สาระสำคัญที่แฟบใช้สื่อสารกับคนในยุคนั้นมีอยู่ 2 เรื่องหลักๆ เลยครับ เรื่องแรกคือการเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทันสมัยจากอเมริกา ในยุคนั้นอะไรที่มาจากอเมริกาก็จะให้ความรู้สึกว่ามันดีกว่า ล้ำกว่า และเรื่องที่ 2 ที่สำคัญมากๆ คือคุณสมบัติเรื่องของการให้ฟองมาก ต้องเข้าใจก่อนว่าในยุคที่คนยังซักผ้าด้วยมือกันเป็นหลัก ฟองที่ฟูฟ่องเต็มกะละมังเนี่ย มันคือสิ่งที่มองเห็นได้ด้วยตา มันสร้างความรู้สึกทางจิตวิทยาให้คนซักว่า ยิ่งฟองเยอะ ยิ่งสะอาด ซึ่งแฟ้บก็ตอบสนองความต้องการทางใจตรงนี้ได้แบบสมบูรณ์แบบเลยครับ แต่จริง ๆ แล้วแฟ้บเข้ามาในไทยปี 2495 หรือประมาณ 20 ปีให้หลังพันอนอนเลยนะ และเหตุผลที่มันประสบความสำเร็จแบบถล่มทลาย ก็เพราะมันตอบโจทย์ได้ดีกว่ากันเยอะมาก คือมันสะดวก ไม่ต้องใช้น้ำร้อน แถมยังซักสะอาดกว่าด้วย ปรากฏการณ์แบบนี้ในทางธุรกิจ เขามีชื่อเรียกเท่ๆเลยนะครับ ว่าความได้เปรียบของผู้ตามรายที่ 2 หรือ second mover advantage คือคนแรกอย่างพันอานอนเนี่ย เป็นคนชี้ให้เห็นว่าตลาดมันมีนะ คนอยากได้ผงซักฟอกนะ แต่ตัวเองดันทำสินค้าออกมาได้ไม่สมบูรณ์ ส่วนคนที่มาทีหลังอย่างแฟ้บ ก็ได้เรียนรู้จากข้อผิดพลาดของคนแรก แล้วก็ทำของที่ดีกว่า ใช้งานง่ายกว่า จนครองตลาดได้ทั้งหมด ถึงขนาดที่ลบความทรงจำเกี่ยวกับผู้บุกเบิกรายแรกไปจนหมดสิ้นเลยครับ บทเรียนที่แท้จริงของเรื่องนี้จึงไม่ใช่การเป็นคนแรกให้ได้ แต่คือการเป็นคนแรกที่ทำได้ถูกต้อง และครองใจคนได้สำเร็จครับ พอเป็นแบบนี้ปุ๊บ มันก็เลยเข้าสู่สำเร็จเลย คือเมื่อไหร่ก็ตามที่มีสินค้าเจ้าแรกที่เข้ามา แล้วทำได้ดีมากๆจนครองตลาดอยู่นาน ชื่อของแบรนด์นั้นก็จะกลายเป็นคำที่คนใช้เรียกแทนของประเภทนั้นไปเองโดยธรรมชาติ นอกจากแฟ้บแล้วนะครับ เรื่องแบบนี้ยังมีอีกเพียบเลยนะ ปรากฏการณ์ที่ชื่อแบรนด์มันดัง จนคนเรียกติดปากเหมารวมของทั้งหมด ตัวท็อปเลยก็คือมาม่า ไม่ว่าใครจะซื้อไวๆหรือยำๆ สุดท้ายก็เรียกติดปากไปเลยว่า ไปกินมาม่ากัน เหตุผลก็เพราะมาม่าเป็นเจ้าแรก ๆ ที่บุกตลาดอย่างจริงจัง มีรสชาติที่ถูกปากคนไทย มีมาสคอตที่คนจำได้ แถมเพลงโฆษณาก็ฮิตมาก คือมันมาครบเซต จนภาพของบะหมี่ซองในหัวคนไทย กลายเป็นภาพของมาม่าไปเลยครับ ส่วนของใช้ในบ้านก็มี อย่างแพมเพิร์สที่กลายเป็นคำเรียกผ้าอ้อมเด็กสำเร็จรูป ลองนึกภาพพ่อแม่สมัยก่อนที่ต้องใช้ผ้าอ้อมผ้า ต้องซักต้องตากตลอด พอแพมเพิร์สที่ใช้แล้วทิ้งได้เข้ามา มันคือการปลดล็อกเลย ชีวิตสบายขึ้นเยอะมาก ด้วยความที่เป็นของใหม่ที่มาเปลี่ยนโลกขนาดนี้ ชื่อแพมเพิร์สเลยกลายเป็นคำเรียกแทนผ้าอ้อมไป หรือแผ่นใยขัดล้างจานสีเขียวๆที่เราเรียกกันว่า Scotch Brite จนติดปากก็มาจากชื่อแบรนด์ Scotch Brite ที่ทำสินค้าออกมาได้ดี และเป็นที่รู้จักมากๆเหมือนกัน มาถึงยุคเราๆเลยที่ชัดสุดๆ ก็คือ Google ที่เราใช้เรียกแทนการค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะในยุคแรกๆ Google ทำได้ดีกว่าชาวบ้านเขาอย่างเห็นได้ชัดมากๆ จนครองตลาดได้หมด ทุกวันนี้เวลาอยากรู้อะไร เราก็ไม่พูดว่าไปค้นหาข้อมูล แต่พูดว่าไป Google ดู จนชื่อ Google กลายเป็นกริยาที่แปลว่าค้นหาไปแล้วครับ เรื่องของแฟ้บจึงเป็นมากกว่าเรื่องผงซักฟอกธรรมดา แต่มันคือตัวอย่างของการตลาดที่ประสบความสำเร็จ จนเปลี่ยนเป็นส่วนหนึ่งของภาษาและวัฒนธรรมของเราไปเลย แล้วคุณล่ะครับ นึกถึงคำไหนที่มาจากชื่อแบรนด์อีกบ้าง ลองมาคุยกันในคอมเมนต์ได้นะครับ ถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามช่อง Time Machine ไว้ด้วยนะครับ